ฮัลโหล สวัสดีทุกคนกันด้วยในวันนี้นะคะเรามาอยู่ในเกม Roblox นะนี่วันนี้นะคะเราก็มา เล่นเกมทำร้านพิซซ่านั่นเองอ่ะมันต้องพูดว่าเล่น map สิเล่น map ทำร้านพิซซ่านั่นเองแต่ว่าทำไมเราต้องมาอยู่ใน map parkour ซึ่งแบบนี้นะคะเราอยากนำเหนือนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นนะคะ เราจะแปะลิงก์เรานะคะจะแปะรูปชื่อ map ไว้นะคะสำหรับใครที่อยากเล่น map แนว parkour ง่าย ๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เราไปเล่นกันเลยนะสำหรับ map นี้นะ ก็คือนอกเรื่องสักประมาณ3 นาทีพอรีวิว map รีวิว map เขา map เขาดี มันจะไม่ดี ทำไมฉันกระโดด bug โอเค เมื่อกี้มันกดกระโดดให้เองอัตโนมัตินะคะ โอเค ทุกคนเราไปกัน คลิปนี้นะคะ อาจจะ map ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแบบมันไม่มีคำพูดอยู่ในหัว คือมันแบบคิด map ออกก็แบบแต่ทุกคน map มันง่ายมากนะ ลองมาเล่นกันดู โอเค เรานะคะขอนอกเรื่องไปสักประมาณ3 ล้านวิ5นาทีนะ โอ้ my god ตก parkour ด่านนี้ฉันไม่ผ่านฉันไม่ยอม ฉันไม่ไปเล่นแบบนั้นหรอก ถ้า parkour ด่านไหนไม่ผ่าน เป็นการข้ามเกมระดับ epic ลั่นเดี๋ยวนะคะจะเร่ง speed ของแบบนี้นะ เพราะว่ามันนอกเรื่องเนาะ เย้ทุกคนเราผ่านแล้ว โอ้โหไปแล้ว แล้วคือแบบว่า โอเคสำหรับใครที่หาเล่น map parkour เล่นนะคะ ก็ มานอกสมัยค่ะอันก็ได้แนะนำแล้วนะเนี่ยเป็นว่าเราไปเล่นเกมทำพิซซ่ากันเลยนะนี่ โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ในแบบพิซซ่าแล้วนะนี่เรามาดูกันเลยนะนี่ว่า แบบนี้นะคะ มีอะไรให้เล่นมาก ก็เป็นแบบ แนวอะไรอะ แนวแบบ สร้าง ร้านทั่วไปปะ แต่ที่มันไม่ทั่วไปเพราะฉันมีดาบด้วย อย่ามาทำแบบนี้ถือดาบเป็นอาวุธอยู่นะ อะไรอ่ะ มาสิครับ มาดิครับ นอนแล้วนะนอน Dropper ไม่สำคัญ รอเล่นรอเล่น ไปทุกคน กับลืมสร้าง dropper เลยอ้า เมื่อกี้ทำไมมันกระเด็นน่ะ อีนี่อีกแล้ว อ๋อ มันกระโดดสองครั้งได้ ไปกันแต่มันนานๆครั้ง อีนี่ก็เป็นเจ้ามารเจ้ากรรมฉันเลย อีนี่ก็อย่ามาเป็นเจ้าเวรเจ้ากรรม ไม่ก็ โอเคทุกคนเรื่อง มีตังค์พอแล้ว My God Shut up อ่ะก็เป็นในเตาเผา Shut up อ้า เสียงเพลงเกมนี้ดังมากแม่แถมเป็นเพลงอะไร สมหน้าตายไปซะ ไว้สมน้ำหน้า อีกอันหนึ่ง500 บาทนะ สมหน้ามาฆ่าฉันดีนัก อันนี้อะไรอ่ะ700 บาทเฮ้ยได้พิซซ่ามา กินแล้วเลือดเพิ่มโอ้ยดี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 อันนี้ดี มันมีวันหมดไหม เราสร้างศัตรูกับร้านเขาไปทั่วเลยเนี่ยจะมีคนมาซื้อร้านเราไหมร้านเราไม่เคยสร้างศัตรูกับร้านมันใดใครเลยนะคะไม่เชื่อ ไม่ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องมาเด็กอะ โอ้ my god มันมาสร้างศัตรูกับฉันเองอะฉันไม่ได้ไปสร้างศัตรูกับเขาเลยนะ อย่ามานะ แต่มันน่า สร้าง tower ต่อนะนี่ พิซซ่ามันมีหน้าด้วยเกมนี้สมจริง ขอเปลี่ยนคำพูดได้บอ อีดัก อย่ามาทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมอะ ใจหรือเปล่า มาทำแบบนี้นะ เฮ้ย ฉันได้สเก็ตบอร์ดมาฟรีด้วย งอ เคยเห็นคนไทยบินได้อะเปล่า มันออกไม่ได้ด้วย อีนี่ อีผู้ชายคนนี้ เป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่า เป็นผู้ชายหรือเปล่า คลิปนี้เห็น เดี๋ยวฉันจะไปโพสต์ลงโซเชียล ข้อหาบังอาจทำร้าย ข้อหาบังอาจทำร้ายเพศที่อ่อนแอว่ะ <laughs> บังอาจมันทำร้ายผู้ที่อ่อนแอว่ะนะ แกตาย
ทำเพื่อ เพื่อ มึงทำเพื่อ เพื่อ เพื่ออะไร
ไม่เติมโว้ย ปังปัง ใส่นี่ใส่ชีส หนุยพิซซ่าร้านเรานะคะ อร่อยแน่นอน ไม่ซ้ำใครนะ ไม่ซ้ำใครจริงๆ มันก็ต้องซ้ำป่ะ มันมีแค่พิซซ่ารสเดียวอะ แบบแนวเนี้ย อีนี่มันมาอีก อีนี่มันหน้าด้านเนาะ อีนี่มันหน้าด้าน ออกไปไกลๆ อีลูกค้าเวร นี่ ฉันจะไปโพสต์ลงโซเชียล นี่ อาวุธนี่ แสดงว่าเขามีพิซซ่าเพิ่มเลือดเหมือนเราแน่เลย อาวุธน่าจะเหมือนกันทุกบ้านนะคะ สเก็ตบอร์ดมันใช้ยังไงนี่ เอาสเก็ตบอร์ดหาย อ๋อ นี่ไง สเก็ตบอร์ดนี่ใช้ฆ่าตัวตายได้นะ เนี่ยมันไม่เลี้ยวไปตามใจฉันน่ะ นี่มันเลี้ยวไปทางไหนอะ บอยกอด โอ้ อ่ำจี้ขนาดลงยังลงไม่ได้เลย แล้วฉันจะเก็บตังค์ยังไงล่ะ มันไม่ไปตามใจฉัน ฉันเกลียด ฉันเกลียดสเก็ตบอร์ดอันนี้ มึงตาย ในชาติหน้าถ้ากูเกิดมาเจอมึง คนสร้างกูจะฆ่ามึง เย่ จนจดจำไว้ อีตูด วันนี้นะคะ เรามีโฆษณาเป็นพิซซ่าเปปเปอโรนี่ <laughs> ว้า มีตังค์ 2,000 แล้ว กดซื้อไปแล้วนี่ อันนี้เพิ่มเปปเปอโรนี่ อีนี่มามีหน้าชื่อ VIP เกมกระจอก แบบนี้ฉันไม่มาเล่นหรอกนะ ถ้าฉันรู้เกมกระจอก โต๊ะ 1,000 ใครเป็นคนคิดราคานี่คะ กูจะซื้อสเก็ตบอร์ดไปทำไม สเก็ตบอร์ดแม่งอย่างกระจอก อันนี้ 3,500 นะคะ บ้านกูยังไม่พัฒนาไปถึงไหนเลยค่ะ โอ้ my god ทำไมมันดีอย่างงี้เนี่ย แบบจีจี เฮ้ย ร้านพิซซ่าเราเริ่มมีรูปมีร่างแล้ววะ เดี๋ยวกูฆ่ามึงนะ แต่มันน่า เปิดสิบชั้น มันน่าตายไปซะ อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะนะ โอ้ย มีหลังคา หลังคามีแล้ว มีไหม หลังคายังไม่มีเลย สุดยอด แทนที่จะเอาเงินไปซื้อ dropper กูเอาเงินไปซื้อนี่ มันผู้ชายคนนั้นเล่นเมงได้ไกลมากละ ทำไมบังอาจมาทำอะไรคนที่อ่อนแอด้วยวะ ที่มีความเป็นสุภาพบุรุษเอาซะเลย เรานะคะจะอาจจะแบบว่า <sighs> เงินในบัญชีเอามาทำร้านพิซซ่า กูคิดดีหรือเปล่าวะ <laughs> มีกูคนเดียวเธอ โอ้ my god อยากเติม แต่ไม่มีตังค์ โอเค มาแล้ว อยากเติมอะ แต่บ่มีตังค์เด้อ อ้าย ลายน้อมแค่เนี่ย เติม โอเค ทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ งั้นต้องขอตัวลากันไปก่อนเอง เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กับคุณซูซี่นะคะ ซูซี่ ซูซี่หีหมาเลี้ยงไก่อะ เฮ้ย เพิ่งเห็นว่ามีช็อปด้วย แต่คลิปนี้คงไปแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนั่นเองวันนี้นะคะ เราจะจากไปพร้อมกับการเล่นดนตรีอ่ะ เราจะจาก